คงต้องอธิบายให้ฟังว่าสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น ก็อย่างที่บอกว่าผมในหน้าที่ของสสก็คือผู้แทนราษฎรตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลผ่านกฎหมาย เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำเนี่ยมันก็เป็นส่วนที่ทำให้ผมเนี่ยทำงานได้ดีขึ้น เวลาผมเองอดีตประธานกรรมาธิการที่ดินทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมคนแรกของอนาคตใหม่นะ ท่านอธิบดีกรมควบคุมมลพิษ อุทยานป่าไม้เข้ามาหาผม แล้วก็อธิบายสถานการณ์ให้ฟัง เวลาเป็นกรรมาธิการงบครั้งหนึ่งเวลาเข้ามาอธิบายเรื่องงบไฟป่าขอเพิ่ม ผมก็เข้าใจ แต่พอมันฟังกับเวลาที่มือมันร้อนๆตอนที่สะเก็ดมันมาโดนแขนเสื้อเรา แล้วก็อุปกรณ์ที่มันแบบว่าต้องไปเอาอุปกรณ์ดัดแปลงว่ามันเป็นยาฆ่าแมลงนั่นนะแต่อันนั้นอ่ะมันกลายเป็นน้ำอยู่ข้างใน คนก็จะเข้าใจผิดว่าผมมาฆ่าแมลงอะไร ไม่ใช่ แต่ว่ามันต้องใช้สเปรย์นั้นเพราะมันต้องประหยัดน้ำมากขึ้นไอ้อันนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ฟังอธิบดีเป็น10 ครั้งก็ไม่เข้าใจ มันเป็นอะไรที่แบบว่าต้องมาเห็นหน้างานด้วยตัวเองด้วยแล้วก็รบกวนเขาให้น้อยที่สุด แล้วก็ใช้เวลาให้สั้นที่สุดจนกระทั่งเอาเข้าใจคราวหน้าเนี่ยเวลาเหยี่ยวไฟมาขอเพิ่ม รายเดือนเงินเดือนใช่ไหมครับหรือว่ามาขอให้มีประกันชีวิตเพิ่มขึ้นเนี่ยผมก็จะใจเขามาใส่ใจเรามากขึ้น เพราะฉะนั้นก็สั้นๆตอบทางทีมโฆษกรัฐบาลว่าก็คือสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นแล้วก็ใจเขามาใส่ใจเรา นั่นคือสาเหตุที่ผมต้องอาจจะเกะกะเล็กน้อยในระยะเวลา 5-6 ชั่วโมงก็ต้องขออภัยทีมงานที่ถ้ายังไม่สามารถที่จะช่วยงานได้อย่างเต็มที่ แต่ว่าสิ่งที่ได้ไปรับรองว่าคุ้มค่าเวลาที่ท่าน สอนผมแน่นอน